สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีสิงห์ เมื่อดาวเสาร์ย้ายในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ จะส่งผลเช่นไร เมื่อดาวเสาร์จะย้ายจากภพปุตตะ เข้าไปสู่ภพอริของคนราศีสิงห์ ก่อนหน้าที่ดาวเสาร์จะย้ายครับ ในช่วงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ดาวเสาร์ได้สถิตอยู่ในภพปุตตะของชาวราศีสิงห์ และมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูครับ มันส่งผลหลายด้านต่อชีวิตชาวราศีสิงห์มาก โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินและการเงินครับ เมื่อพระเสาร์สถิตอยู่ในภพปุตตะและได้ตำแหน่งคู่ศัตรู ชาวราศีสิงห์จะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นครับ และหนี้สินก็ยังสร้างปัญหาให้กับชาวราศีสิงห์มาไม่ต่ำกว่า สาม ปี เท่ากับการที่ดาวเสาร์ยังสถิตอยู่ครับ และในวันนี้ครับ หนี้สินของชาวราศีสิงห์ก็ยังพัวพันและยังมีอยู่ ดาวเสาร์เป็นตัวส่งอย่างดีครับ ที่ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น เกิดเคราะห์กรรมในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่าการงานไม่ค่อยกระเตื้องเลยนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับบุตรหลาน มีปัญหาเกี่ยวกับการลงทุนครับ บางท่านลงทุนไปในช่วงนี้ที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ในภพปุตตะ มักจะเจ๊งและขาดทุนครับ แล้วถ้าดาวเสาร์ย้ายจากภพปุตตะไปหาภพอริล่ะครับ จะมีผลอย่างไรต่อชาวราศีสิงห์ ดาวเสาร์จะย้ายเข้าในภพอริของชาวราศีสิงห์ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ และมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี บางท่านว่าเสาร์ย้ายเข้าอริแล้วจะตกใจนะ ไม่ต้องตกใจครับ อาจารย์บอกได้เลยว่า ชีวิตของชาวราศีสิงห์จะดีขึ้นครับ เมื่อเสาตกอยู่ในภพอริ มันไม่ได้หมายความว่าศัตรูของคนราศีสิงห์จะมีกำลังมากขึ้นนะครับ แต่มันมีความหมายดังต่อไปนี้ อันดับแรกเลยครับ เสาตกอริ เดิมทีแล้วดาวเสาร์ก็คือดาวอริของคนที่เกิดราศีสิงห์ครับ เมื่อเสาร์กลับบ้านของตนเอง และได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดี ดาวเสาร์จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวราศีสิงห์ครับ ข้อหนึ่งเลยครับ ปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับด้านการงานของคนราศีสิงห์จะหมดไปและมีตัวช่วยเข้ามาอย่างดีครับ และที่สำคัญครับ ปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินของคนราศีสิงห์จะได้รับการแก้ไขครับ บางท่านจะสามารถปลดหนี้ได้ในช่วงที่เสาตกอรินี่แหละครับ ดังนั้นเมื่อเสาย้ายเข้าภพอริของชาวราศีสิงห์บอกได้เลยครับ ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ